กาโนรักคุณสวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ครับเภสัชกรของบริษัท Gano Excel Enterprise ประเทศไทยนะครับนะตอนนี้เนี่ยเราค้างกันไว้ที่หัวข้อผู้ป่วยทั่วไปประเภทที่มีอาการปวดเมื่อยและไม่ได้อยู่ใน 6 โรคที่รุนแรงนะครับ Six Severe Disease นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปกันต่อในช่วงที่ 3 ของผู้ป่วยประเภทนี้ นั่นก็คือวันที่ 7-12 นะครับวันที่ 7-12 เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น 3 เวลาเหมือนเดิมคือเช้าบ่ายแล้วก็ก่อนนอน แต่ว่าเราจะมีการเพิ่มความเข้มข้นของตัวไหน นะครับหยุด 2 วินาทีให้ทายครับติ๊กตอกติ๊กตอก บางท่านตอบถูกนะครับนั่นก็คือเราจะเพิ่มตัวดอกเข้าไปเพิ่มเข้าไปด้วยเหตุผลอะไรล่ะแน่นอนเลยครับคุณจำได้ใช่ไหมครับในทุกๆคลิปที่ผ่านมาเราบอกเสมอว่าในการจัดการหรือว่าการดูแลแนะนำวางแผนจ่ายยาปรับยาให้ผู้ป่วยเนี่ยเราจะต้องค่อยๆให้จากน้อยไปหามากน้อยทั้งชนิดของผลิตภัณฑ์แล้วก็น้อยทั้งจำนวนแคปซูลแต่ละผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก้าวมาถึงวันที่7นะครับวันที่7ก็คือกินผ่านไป1สัปดาห์แล้วมันก็ควรที่จะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปในตำรับ เพื่อให้เกิดผลในการ ไปปรับสมดุลไปดูแลไปบำบัดรักษาร่างกายเนี่ยให้มันดีขึ้นนะครับนั่นก็คือจะต้องเป็นตัวดอกนะครับแล้วเราก็จะเพิ่มตัวดอกเข้าไปใน3เวลาเลยนะครับนั่นก็คือตอนเช้าจากเดิมมีรากแค่2แคปซูลก็จะเป็นราก2ดอก1แล้วก็ดื่มกาแฟสกาโน่สีเขียวตามเข้าไปส่วนตอนบ่ายครับก็จะเป็นสกาโน่1ดอก1แกะแคปซูลละลายในชารอยบอสแล้วก็ยกดื่มส่วนตอนก่อนนอนเนี่ยมันก็จะเป็นราก2สกาโน่1 NG 2-3 แล้วก็เพิ่มดอกไปอีก1จากนั้นก็ปิดท้ายค่ำคืนด้วยช็อกโกแลตนะครับจะได้หลับสบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีดอกถึง3เวลาทีนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยดอกมันก็มีหลาย ไม่ใช่มีหลายมีแค่2อันในเวลานี้นะ <laughs> มันมี2อันก็คือเป็นดอกที่เป็นสปอร์ของหลินจือแล้วก็ดอกที่เป็น สารสกัดแบบละลายน้ำหรือที่เราเรียกว่าลิชิโกนะครับทำไมเราไม่แบ่งเป็นลิชิโกเสีย1เวลาหรือ2เวลาทำไมเราจะต้องกินแต่ดอกอย่างเดียว3แคปซูล3เวลา นะครับคำตอบก็คือจริงๆแล้วมันก็แบ่งได้นะครับถ้าเกิดเรามีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์นะครับเราก็สามารถสอดแทรกนะครับไปเป็นอาจจะมีริชิโกสัก1เวลาอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติมื้อบ่ายเนี่ยเราเป็นดอกกับสกาโน่ใช่ไหมครับเราอาจจะทดลองเปลี่ยนดอกเป็นริชิโกก็ได้เพราะว่าริชิโกนั้นก็ละลายน้ำได้ดีมากเลยเราทานแกะแคปซูลแล้วก็แกะสกาโน่นะครับละลายลงในน้ำชามันก็ละลายหมดนะก็เปลี่ยนได้หรือจะไม่เปลี่ยนจะคงตามสูตรเดิมเอาไว้ก็ย่อมได้นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละบุคคลนะครับจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยมันมีปัจจัยให้เราต้องพิจารณาหลากหลาย นะหนึ่งก็คือให้มันตรงกับโรคนะอันนี้คือชัดเจนที่สุดเป็นเหตุผลหลัก แล้วมันก็มีในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายด้วย <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องคำนึงถึงด้วยนะบางคนเนี่ยคือเขาอาจจะคิดว่า เวลานี้เขายังไม่พร้อมนะที่จะซื้อริชิโก1กระปุกในราคา 2,400 บาทราคาสมาชิกนะครับอาจจะยังไม่พร้อมนะครับก็อาจจะกินไปสักระยะหนึ่งลองให้ดอกหมดก่อนแล้วก็อาจจะค่อยๆซื้อเพิ่มเติมนะครับผลัดเปลี่ยนกันไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แต่จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจนะครับเรามาดูกันต่อในครั้งหน้านะครับว่าเมื่อวันที่ 13 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะคงสภาพไว้แบบไหนสำหรับผู้ป่วยในกลุ่มที่เป็นโรคทั่วไปแล้วก็มีอาการปวดเมื่อยนะครับวันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงษ์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ